ทุเรียนพันธุ์อื่นต้องป้ายขั้วเหมือนหมอนทองหรือเปล่า มีคำถามเข้ามานะคะ จากแฟนคลับของ Queen O Queen of Fruit อะค่ะ บอกว่าเวลาที่ดูคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วก็เห็นเวลาทำการส่งออกเนี่ยเราจะต้องตัดขั้วแล้วก็ป้ายน้ำยา เพื่อจะเร่งความสุกให้มันเท่ากันทุกพูอะค่ะ แล้วทุเรียนพันธุ์อื่นๆ อย่างเช่น ชะนีก้านยาว พวงมณีหรือแม้แต่มูซันคิงที่ควีนโอถืออยู่เนี่ยค่ะจำพวกเบญจพรรณเนี่ยจำเป็นจะต้องป้ายขั้วหรือเปล่า ตอบเลยค่ะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณตัดแก่จัดแค่ไหน เราจำเป็นจะต้องดูนะคะว่าปกติแล้วอ่ะพวกเบญจพรรณเราจะต้องตัดแก่จัดแบบ 85% ขึ้นไป เพราะว่าถ้ามันไม่ได้แก่จัดแบบ 85% ขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยหวานบ่มต่อไปมันจะไม่ค่อยอร่อย มันต้องตัดแก่จัดมากๆ มากกว่าหมอนทองอะค่ะ ปกติหมอนทองที่เวลาตัดบางคนก็ตัดที่ 75 หรืออย่างลงควีนโอตัดที่ 80 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็คือถือว่าแก่จัดแล้วล่ะ แต่พวกเบญจพรรณต้องตัดแก่กว่าหมอนทอง เราอาจจะดูว่าถ้าเราส่งไปต่างประเทศโดยที่ไปทางเครื่องบินนะคะ เราอาจจะป้ายขั้วแต่แบบเป็นน้ำยาสูตรที่เบาๆอะค่ะ ไม่ได้แบบป้ายหลายครั้ง เพราะว่าหนึ่งคือลูกเขาก็เล็กด้วยสองก็คือว่าพูของเขาเนี่ยเท่ากันทุกพูอะค่ะ มันจะทำให้กระจายความร้อนเท่ากันได้ทุกพู มันจะสุกเร็วกว่าหมอนทองอะค่ะ ลองคิดดูนะคะ หมอนทองพูเขาเบ่งๆ ใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยลูกมันจะกลมๆ เท่า ๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะชุบน้ำยาต้องดูว่าแก่จัดแค่ไหนสองคือต้องเป็นน้ำยาที่แบบระดับเปอร์เซ็นต์เบาๆ ป้ายครั้งเดียวไม่ต้องป้ายสองครั้ง หรือว่าต้องดูว่าคุณขนส่งทางไหนค่ะ ถ้าไปทางเครื่องบินโอเค มันแป๊บเดียวคุณก็ป้ายได้ แต่ถ้าไปทางรถเนี่ยค่ะ ไปทางคอนเทนเนอร์ก็อาจจะไม่ต้องป้ายก็ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานพอสมควรควีนโอก็มาตอบคำถามแล้วนะคะ ก็ป้ายได้แต่ต้องป้ายอ่อนๆค่ะ เพราะว่าตัดแก่จัดมากกว่าหมอนทองเยอะเลยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ Queen of Fruit ค่ะ บ๊ายบาย มูซังคิง สวยๆค่ะ